สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Gotzabagame ครับวันนี้มาอยู่กับเกม ROV Mobile Mobile ครับการีนาไทยแลนด์นะครับวันนี้มาอยู่กับเมดลอตเตอรี่นะครับ มี3วันนะ618กล่องนี้ไม่มีเกลือเชื่อผม confirm ราคา20 คูปอง รับกิน ฮีโร่ถาวรมี4ตัว เวต้าจินน่าลิสเตอร์เตียวเซียน นะครับ ซึ่ง ผมก็ จะมาทำอะไรสั้นๆให้กับทุกคนดูนะครับ นี่ assassin อีกแล้วใช่ไหมครับ คุณเคยสังเกตไหมว่าไม่ tank carry support ไม่มีมีแต่ fighter assassin และก็ mage ที่มาเพิ่มอยู่บ้างแต่ assassin กับ fighter เยอะมากๆ mage ก็2ตัวได้ assassin มา30ตัวไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ วันนี้มาทำอะไรอ่ะ เล่นโซโล่มั้ง จัดไป โซโล่จัดไป งำ ไว้ นี่ครับ ผมนั่งเก็บตังค์ซื้อนาคอสมานะครับ นี่เราจะเอาเล่นแบบกวนตีนนาคอสสายฟาร์มนะครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ ตอนแรกซื้อไอเทมฟาร์ม
The enemies will arrive in 3 seconds. Prepare to engage.
เมื่อคุณเจอทาร่าในโซโล่นะครับ ผมมีวิธีเอาชนะเขา หลังจากผมเคยเล่นมา ผมเลยรู้ว่าวิธีการชนะเขาคุณต้องทำอย่างไรบ้าง อย่างแรก ติดดาบดูดเลือดให้ดูดเลือดสักประมาณมากกว่า 50% หรือ 40% ก็พอละ รวมรูนอะก็พอดี ไม่มากไม่น้อยครับ อันติของนางนี่ก็โกงจริงๆ นะครับ เลิกคุณ เก็บทาร่าได้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งซื้อเอาไปเร็วเป็นสำคัญนะครับแม่ บอกเลย จะมาฆ่าทาร่าโดยเฉพาะเซตนี้ มีความทุนหน่อย มา อุ๊ยเดี๋ยว ทาร่าเปิดติ ถอยก่อน เมื่อทาร่าเปิดติคุณควรถอย แล้วก็ไปตั้งหลัก ผมไม่แนะนำให้ติดจอก่อนนะครับ ร้อยได้โซลิเวอร์ เจอทาร่าไม่แนะนำให้ติดจอ มันติดดาบดูดเลือด เดี๋ยวตอนจบเกมเดี๋ยวผมจะมาเอาให้ดูนะครับ ติดดาบดูดเลือดจะลืมกินด้วย มันล็อกเลย คุณสังเกตอะไรไหมครับ โอ้โหอะไร ไอ้ยะใจเย็นจริงๆ จะไปสวยสวยสวย ตามตีแล้วถอยๆหน่อยนะครับทาร่ามันโหด ซีซั่นนี้ต้องทำใจนะครับ ไป1-1เขาก็ไม่ให้เอาทาร่ามาเขาแบนเลยนะครับ โหดมาก ทาร่าออกเทียบ ยิ่งสะดวก กับแบบ กับเอาผ้ามาประกอบในการทำ คุณเอาทาร่าดูครับ อุ๊ยเดี๋ยว มันตีแรงมันตีแรง ได้ดับบุญเลื่อนมาแล้วนะครับ อันตอนต่อไปนะครับรีบเอาฟอนต์เคปโดยเร็ว สวยครับ เจ็บอยู่เดี๋ยวตีเลือด ตีก็รีขึ้นแล้ว กวาดไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเลือดก็เต็มนั่นแหละครับ เซตนี้ค่อนข้างฟู ครับลาลาติดฟอสเคปเรียบร้อย โอเคอีก1,000 กว่าโอ้โห ไม่อยากแตะไม่อยากแตะทาร่า มาอุ้ย ตีเจ็บอะตีเจ็บอะเจ็บเจ็บ โอ้โหมันโหดนั้น ผมได้แค่นี้ไม่พอ ความว่องไวความว่องไวครับ เราได้คอนเวกันเราจะออกค้อน เด้งกลับ ดูดิ ดูแค่30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตีเราแทบไม่เข้าบอกเลย โอ้ย ดูดิ กิดยังไม่ได้ ถ้าจะเอาบางกว่านี้แบบสู้ยากมากๆเลยถ้าไม่เก่งจริงๆ เกมคงยาวนะครับ ทารักเปิดอีกแล้ว ไม่ยอมให้ทาร่าเขายืนง่ายๆ นี่สกีด damage เยอะอยู่นะ อันตีเลย กันป้อมแล้วกัน ตีคี ได้ครับแม่ มันอาจจะแบบดูถูกเซตนี้ว่ามัน ไม่เหมาะกับสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับแต่มันดูเยอะมากๆ
I sentence you to death.
เพราะว่าในโหมดโซโล่มันฮิวมัน เดี๋ยว หักกอคีบหักกอคีบ ตี บอกแล้วหา อีมันมาไว สกิลตั้งทีสองทีแบบ ตัว จะโชว์เลยว่าทาร่า เซตเราก็ราคาถูกนะครับ ถูกกว่าเซตเขาแล้วกัน
They will be condemned.
ทำไมก็ร้อนไม่ได้ เบาอะไรกับเขามาก บอกเลย มันมีดีเสีย สงสัยทาร่าเขาอ่อนให้แล้วได้จริงๆที่เราตายนั่นเนี่ย
Their souls shall be judged.
แทนเขาไม่ไหวแล้ว เซตนี้ก็เป็น แนวทาง ตัวกับทาร่าได้นะครับ แนะนำโซโล่อย่างเดียวนะครับ ใช้งานจริงไม่ค่อยได้ สุดก็กันได้แค่เป็นด้าบูคอง กันได้นิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันมีกรอบสะท้อนกับฟอสเคตนะครับ เดี๋ยวผม ให้คุณดูเซตเลยนะครับ เซตนี้แบบ เอาเพลินๆนะครับ โซโล่โซโล่ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ไปคลิปกันแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ กดไลค์กด sub และกดแชร์ครับ Subscribe อ่ะโอเคบ๊ายบายช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปมานั่งเล่นแต่แค่แคนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปสักเท่าไหร่บ๊ายบาย